Click 110i ตัวแรก ติดโหมด3รีเซ็ตไม่ลงเลยครับมีวิธีแก้ยังไงครับ ครับตอบคำถามนี้ Click 110i ตัวแรกติดโหมด3รีเซ็ตไม่ลงเลยมีวิธีแก้ยังไงดีครับ ก็จากคุณ BT50 นะครับโปร อ่ะ ทีนี้นะครับจากคำถามที่เรื่องของปั๊มนะครับที่ถามว่า Honda Click 110i ตัวแรกนะครับ Click 110i มันมี step 3และ step 4นะครับ step 3และ4เพราะฉะนั้น Click 110i ตัวแรกมัน step 3มันไม่ใช่เป็น Click 110i ตัว2นะครับ Click 110i มันมี step 3และ step ที่4แล้วก็หลังจากนั้นก็คือ Click 125i เพราะฉะนั้นครับ Click 110i ตัวแรก ขอแก้เป็นตัวที่2นะครับ Click 110i ตัวที่2นะครับClick 110i ตัวที่2รถติดโหมดทำไมผมบอกว่าตัวที่2เพราะว่าตัวแรกมันจะไม่มีโหมดครับ เป็นรถ step 3เพราะฉะนั้นจะไม่มีโหมดระดับน้ำทะเลโหมดระดับน้ำทะเลมารถจะ step 4 5นะครับเพราะฉะนั้นรถเวฟ Click 110i ตัวแรกติดโหมด3รีเซ็ตไม่ลงเลยครับมีวิธีแก้ยังไงดีครับ อ่ะรถติดโหมด3เราก็จะอย่างนี้รถติดปกติรถปกติทั่วไปรถมีโหมดนะครับ step 4และ5บนเนี้ย มันจะมีโหมด1เป็นโหมดมาตรฐาน โหมด0ก็คือน้ำมันหนากว่าเดิม โหมด0กรณีที่เกิดขึ้นกับโหมด0ก็คือ ส่วนผสมหนาขึ้น ทีนี้โหมด1คือมาตรฐานโหมด0คือหนาโหมด2 3 4คือมันจะบางขึ้นเรื่อยๆ ทีนี้รถเด้งไปโหมด3นะครับโหมด2โหมด3โหมด4นะครับโหมด3ก็คือมันขี่ไม่ได้แล้วมันจะวอด รถเด้งไปโหมด3คือรถส่วนผสมจะบาง เหตุผลที่ทำให้ส่วนผสมบาง1ไปดูกรองอากาศตันไหม ถ้ากรองอากาศตันอากาศเข้าน้อยกรองเลยสั่งลดการฉีดน้ำมันเมื่อสั่งลดนานๆเข้ารถจะเด้งไปโหมด2โหมด3หรือโหมด4ขึ้นอยู่กับบางแค่ไหน1กรองอากาศตัน2เรื่องของเครื่องยนต์หลวมไหม ถ้าเครื่องยนต์หลวมครับ แล้ว O2 เซนเซอร์ตรวจพบว่าเผาไหม้ไม่หมด นะครับ O2 เซนเซอร์นะตรวจเช็คว่าเผาไหม้ไม่หมดเพราะว่ามีคราบน้ำมันเครื่องหลงเหลือติดไปกับเครื่องยนต์ ควันออโต้เสียแบบนี้มันเผาไหม้ไม่หมดตรวจพบมีการเผาไหม้ไม่หมด O2 เซนเซอร์สั่งมาที่กล่องกล่องเลยสั่งลดน้ำมันเชื้อเพลิง เป็นเหตุผลว่าสั่งลดนานๆกล่องมาว่ามันเผาไม่หมดสักที เด้งไปหมด2พอหมด2ยังไม่ได้เด้งไปหมด3เพราะฉะนั้นครับอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้รถติดโหมด3แล้วแค่ไม่หายปรับโหมดแล้วไม่หายปรับโหมดปุ๊บมันเด้งมาโหมด1ขี่ไปปั๊บนึงกลับมาโหมด3เหมือนเดิม1 ตันคือกล้องตันเกินไปไหมซึ่งเกตถ้าคือเกตโหมด3แบบนี้ผมว่าอยู่ที่เครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์หลวมเกินไปไหมมีควันออกที่ท่อเสียไหมควันขาวนะครับแล้วก็ เรื่องของ <coughs> อากาศน้อยถูกไหมอากาศน้อยหรือเผาไหม้ไม่หมดนะครับสั่งให้ทำการลดน้ำมัน เพราะฉะนั้นได้อยู่โหมด3ครับ ต้องแก้ปัญหาก่อนเรา reset ยังไงก็ไม่หายใช้ดร. PI นะครับเรา reset แล้วยังไงก็กลับมาที่เดิมนะครับเพราะ เรายังไม่ได้รับการแก้ไขปัญหา ต้องแก้ไขปัญหาก่อนที่จะ reset นะครับ ฝากไว้คิดเครื่องยนต์หลวมมีผลทำให้รถติดโหมด3ได้กลับไปดู ครับ ขอบคุณสำหรับคำถามครับแล้วมีอะไรถามมาได้นะครับมีโอกาสก็จะตอบกันครับใหม่สวัสดีครับ